ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รั้วเขียวเหลือง รั้วแห่งศิลปวัฒนธรรมผู้ไทย รั้วแห่งการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนกุดกว้างสวาสดิ์วิทยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ มีเขตพื้นที่บริการจำนวน สิบ หมู่บ้าน จัดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียน สามร้อยสิบแปด คน ครูและบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน บริหารงานโดยแบ่งกลุ่มงานออกเป็น สี่ ฝ่ายได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานทั่วไป ปัจจุบันมีนายเทวิน ชัยโคตร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายธินกรพลศรี ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนกุดกว้างสวาสดิ์วิทยา มุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้ ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า ปัญญาแลประเสริฐกว่าทรัพย์ สีประจำโรงเรียน สีเขียวเหลือง คำขวัญ เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม คติพจน์ รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ เอกลักษณ์ ยิ้มไหว้ ทักทาย ประหยัด อดออม อัตลักษณ์ วัฒนธรรมผู้ไทย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนกุดกว้างสวาสดิ์วิทยา ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียน หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายเรียนดีมีสุข เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการจัดการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ จึงได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ โรงเรียนกุดกว้างสวาสดิ์วิทยา มีอาคารเรียน สี่ หลัง มีอาคารประกอบพื้นที่จัดการเรียนรู้ ห้องเรียนส่งเสริมกิจกรรมเฉพาะด้าน เช่น อาคารอเนกประสงค์ โรงอาหาร สนามกีฬา ห้องสมุด ไอ ซี ที ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องศิลปะ ห้องเด็กพิเศษ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องพยาบาล ห้องประชุม มีความพร้อมด้านระบบสาธารณูปโภค ทั้งระบบไฟฟ้า ระบบน้ำดื่มน้ำใช้ ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ห้องน้ำห้องส้วม มีเพียงพอต่อการใช้งาน มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน มีการปรับปรุงซ่อมแซมให้มีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยอยู่เสมอ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ มีความเป็นผู้นำในทุกด้าน มีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมในการบริหารจัดการ ครูและบุคลากรมีความเป็นมืออาชีพ มีการพัฒนางานและตนเองตามข้อตกลงอย่างต่อเนื่อง ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล นวัตกรรม วิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้กระบวนการวิจัย การวัดผลประเมินผล การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในการสะท้อนผลเพื่อปรับปรุงพัฒนางานด้านต่างๆ และได้รับการประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างรอบด้าน โรงเรียนกุดกว้างสวาสดิ์วิทยา ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดสภาพแวดล้อม กิจกรรมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยี โดยให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยเป็นที่สุด และเปิดโอกาสให้ภาคส่วนต่างๆ มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ มีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง เพื่อการบริหารจัดการที่มีความโปร่งใสในหน่วยงาน ได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลาง ครูและบุคลากรมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี มีการออกแบบใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ร่วมกับการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล จัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยี เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อใช้ในการตรวจสอบสะท้อนผล และปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผ่านกระบวนการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ นักเรียนโรงเรียนกุดกว้างสวาสดิ์วิทยา เป็นผู้มีสุขภาวะ คุณลักษณะ และค่านิยมที่ดี มีทักษะการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคำนวณ การใช้เทคโนโลยี การคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเพื่อแก้ปัญหา พร้อมทั้งมีทักษะด้านอาชีพ สามารถหารายได้ระหว่างเรียน ตามความเหมาะสมของสภาพบริบทของพื้นที่ได้ ในการทดสอบระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนโรงเรียนกุดกว้างสวาสดิ์วิทยา เข้าร่วมการทดสอบคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผลการทดสอบ อาร์ ที อยู่ในระดับดีมาก ผลการทดสอบ เอ็น ที ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการทดสอบ โอเน็ต ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้ง สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ นักเรียนสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา และเข้าศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้ทุกคน จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ได้เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ถึงความสำเร็จมากมายหลายอย่างของนักเรียนโรงเรียนกุดกว้างสวาสดิ์วิทยา ดังต่อไปนี้ เด็กชายสุภกิจตระกูลรำ และเด็กชายจักรพัฒน์สิริจันทพันธ์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การต่อสมการคณิตศาสตร์ รุ่นประถมศึกษา รายการโรบินสันไลฟ์สไตล์ร้อยเอ็ดโลจิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ระดับประเทศ ชิงถ้วยเกียรติยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับประถมศึกษา รายการบุรีรัมย์บอร์ดเกม สองพันยี่สิบสี่ ระดับประเทศ ชิงถ้วยเกียรติยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา รายการ ดับเบิลยู ที เอ แมท ครั้งที่หนึ่ง ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เด็กหญิงละอองดาวสุวรรณไตร ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันซูโดกุ รุ่นประถมศึกษา รายการโรบินสันไลฟ์สไตล์ร้อยเอ็ดโลจิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ระดับประเทศ ชิงถ้วยเกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันซูโดกุ รุ่นประถมศึกษา รายการบุรีรัมย์บอร์ดเกม สองพันยี่สิบสี่ ระดับประเทศ ชิงถ้วยเกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เด็กหญิงอธิชาสุวิสุทธิ์ เป็นนักเรียนที่ได้คะแนนจากการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาคณิตศาสตร์ เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันซูโดกุ ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันซูโดกุ ในงานการแข่งขันมหกรรมเกมกีฬาเพื่อการศึกษา อี พี วาย บอร์ดเกม สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่หนึ่ง ชิงทุนการศึกษาพร้อมโล่เกียรติยศ จากนายสุภสิทธิ์ ก่อเจริญยศ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เด็กชายนำโชคภูหนองโอง และเด็กชายทิติศักดิ์เพชรสวาท ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลรองชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ชมรมคิดเลขเร็วแห่งประเทศไทย รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับเหรียญทอง การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท โรบินสัน Educational Excellence Fair สองพันยี่สิบสาม ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เด็กหญิงพรปวีศรีพรหม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด เด็กหญิงขวัญจีราริยสาย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกรีฑาวิ่ง สี่ร้อย เมตรหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ในการแข่งขันกีฬานักเรียนต้านยาเสพติด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม สมเด็จเกม